สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะยำหมูยอนะคะ ก็ซอยหอมใหญ่ก่อนค่ะ แล้วก็ซอยผักขึ้นฉ่ายนะคะ แล้วก็หั่นมะเขือเทศค่ะ แล้วก็หั่นต้นหอมค่ะ ต้นหอมก็ใส่ในขึ้นฉ่ายเลยนะคะ แล้วก็เอาชามผสมมาค่ะ ทัพพีมา เราก็จะผสมนะคะ ย่าพรก็ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็บีบมะนาวค่ะ บีบมะนาวลงไป ประมาณลูกครึ่งค่ะ แล้วก็คนนะคะ คนน้ำตาลปี๊บให้ละลายค่ะ ย่าพรก็เอาพริกตำนะคะ พริกแดงจินดาตำมาใส่ ตำพอหยาบๆพอค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ น้ำปลานี้ย่าพรก็ใช้1ทัพพีค่ะ แล้วก็คนค่ะ คนให้น้ำยำของเราเข้ากันนะคะ แล้วก็ชิมค่ะ เราก็ชิมนะคะว่ารสชาติเป็นไงบ้าง เดี๋ยวใส่มะนาวอีกหน่อยนะคะ เพราะว่า เปรี้ยวแล้วแต่ว่าเปรี้ยวน้อยหน่อย ย่าพรชอบรสจัดๆค่ะ เราก็ชิมอีกทีนะคะ อร่อยแล้วค่ะ เราก็ใส่ หอมใหญ่ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศค่ะ แล้วก็ใส่น้ำกระเทียมดองนะคะ ครึ่งทัพพีค่ะ ชิมใหม่ค่ะ รสอร่อยจัดจ้านนะคะ อันนี้ย่าพรก็หมูยอนะคะ เอาไปลวกน้ำมา เราก็เอาหมูยอใส่ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ต้นหอมนะคะ ต้นหอมกับขึ้นฉ่ายค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ลองชิมใหม่อีกหนึ่งครั้งนะคะ ว่ารสชาติเป็นไงบ้าง เปลี่ยนแปลงไหม เข้มข้นมากๆเลยค่ะ เผ็ด เผ็ดเรียบร้อยเลยค่ะ เผ็ดมากๆเลย เปรี้ยวเค็ม แล้วก็หวานตาม เราก็ เอายำหมูยอเราใส่จานนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยำหมูยอนะคะ ยำหมูยอที่ย่าพรทำนี่รสจัดจ้านน่าดูเลยค่ะ เผ็ด เปรี้ยวนะคะ เค็ม อร่อยถึงใจเลยค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองทำดูนะคะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ